ค่ะมื้อนี้มาตามช่างรุ้งเพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ งวดของวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา เพิ่นเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นเข้าเก้าค่ะ เข้าเลขวิ่งเก้าอันจับคู่บ่เข้าค่ะ อันจับคู่ก็จะเป็น สามหกนี่แหละค่ะ จับคู่สามหกออกสามห้าพลาดแต้มหนึ่งแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเก้าเข้าอยู่ค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะตะเช้าเลยเพื่อนบ้านตำลาวของวันจันทร์ที่ยี่สิบ เพิ่นให้ เอฟ ซี ไปจับคู่เองให้มาสามตัวโคโลเลย กับเลขวิ่งเพิ่น จะเป็นตัวใดไปตามช่างรุ้งเพื่อนบ้านตำลาวได้เลยค่ะ
เอาแปลงหรือไม่ให้แปลงฟัง
ค่ะหวัดดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วตอนบ่ทันสวยปานใดเนาะค่ะ มีแนวทางดีๆของช่างรุ้งค่ะ เพิ่นโทรเอามาให้แต่เช้าพุ่นมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิออกไปทำงาน เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเวลา ก่อนสิไปทำงานเพิ่นก็เลย ส่งมาให้แต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ เพิ่นมีแนวทางของเพื่อนบ้านตำลาว มาให้เป็นของวันที่ยี่สิบตุลาหกแปด เมื่อวานนี่ของวันที่สิบเจ็ด เพิ่นให้วิ่ง เก้ากับหกกับสอง ค่ะของเมื่อวานค่ะของวันที่สิบเจ็ด เข้าเลขวิ่งค่ะ เข้าเลขวิ่งเพิ่นให้วิ่งหกวิ่งเก้าวิ่งสอง เข้าเลขวิ่งหกค่ะ มันออก เข้าเลขวิ่งเก้ามันออกศูนย์เก้านะคะเมื่อวาน เพิ่นว่าแก้มือใหม่ว่าซั่นเพิ่น โทรมาแต่เช้าค่ะ ว่ามันออกสามห้าเพิ่นให้หกสามก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่เนาะค่ะ ของงวดวันที่สิบเจ็ดตำลาวของช่างรุ้งค่ะ เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นให้ เอฟ ซี เอาไปจับ คู่เอาเองว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นจะบ่จับให้เพิ่นว่า ให้ เอฟ ซี ไปจับเองเด้อว่าซั่นว่า เพิ่นให้มาสามตัวแค่นั้นเลขมัน ให้ไปจับเอง เพิ่นว่าเพิ่นบ่จับให้เพิ่นจับบ่แม่นเพิ่นว่า เอฟ ซี ไปจับเองจับบ่แม่นช่างรุ้งว่า เสียงรถก็อยากรบกวนเด้อค่ะวื่นๆอยู่ช่วงเช้านี่ฮ้องหลายค่ะ ไปจับเองเพิ่นให้มามีเลขสามตัวค่ะ เน้นบนอย่างเดียวค่ะ เพิ่นสิออกไปเฮ็ดงานเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็เลยฟ้าวอั่นส่งมาให้ค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้วิ่ง มีเลขวิ่งกับเลขสามตัวแล้วมื้อนี้เลขน้อยตัวค่ะ เลขบ่หลายตัว เมื่อวานนี่ก็หลายท่านหลายอาจารย์ เพื่อนบ้านตำลาวค่ะ บ่ค่อยเข้าเนาะค่ะแต่ละอาจารย์เมื่อวานส่วนมากจะเข้าเลขวิ่ง จะเข้าเป็นเลขวิ่งเลขรูดเนาะค่ะ ของช่างรุ้งเพิ่นก็ มีแนวทางดีๆเพิ่น อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภเอาไปพิจารณาเบิ่งเพิ่นว่า จับคู่เอาเองเด้อบ่จับให้ จับบ่แม่นให้ เอฟ ซี จับเองเพิ่นว่า เอาไปจับเอาเองเลยเพิ่นว่าเพิ่นให้เป็นสามตัว โคโลมาเลยแบบบ่จับให้บ่อิหยังค่ะ ถามเพิ่นว่าบ่จับคู่ให้ เอฟ ซี บ่จับบ่จับเพิ่นว่า ให้ เอฟ ซี ไปจับเองเลยว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วแต่แล้วแต่ เอฟ ซี สิมีดวงมีโชคค่ะสิจับเอง ผู้ใดมีโชคก็ถูกแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงผู้ใดมันเพิ่นว่า ไปจับเองเลยมื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นให้มาก็บ่หลายตัวเนาะค่ะแนวทางเพิ่น เพิ่นก็บ่แพงเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาแต่เช้าเลยมื้อเช้า หมอรวยก็เพิ่นยุ่งยากอยู่ผมบ่กวนเพิ่นดอก ผมเอาให้แม่ตุ๋ยเลยเพิ่นว่า เช้า แม่ตุ๋ยก็สิฟ้าวเอามาลงให้ เอฟ ซี เมื่อวานนี้เพื่อนบ้านตำลาวหลายหลายท่านหลายๆอาจารย์ มันหลายโพดไล่ลงจนว่าค่ำค่ะ เอฟ ซี ก็ว่าลงค่ำของเป็นต้นของอาจารย์อิฐค่ะได้ลงจนหกโมงเมื่อวาน จะเลขลาวอ้อยต้อยเมื่อวาน ค่ะมื้อนี้ช่างรุ้งเพิ่นให้มากับ ของวันที่ยี่สิบเด้อค่ะ เพิ่นให้วิ่งห้าแล้วก็แปดแล้วก็หนึ่ง เพิ่นให้มาค่ะ เสียงรถรบกวนเด้อค่ะเพิ่นให้วิ่งห้าแล้วก็แปดแล้วก็หนึ่ง เพิ่นให้เป็นเลขสามตัวมาค่ะ เจ็ดแปดห้าบนอย่างเดียวเด้อเพิ่นว่าเน้นบนอย่างเดียว ให้ เอฟ ซี ไปจับเอาเอง ช่างรุ้งสิบ่จับให้เพราะว่าช่างรุ้งจับบ่แม่นเพิ่นว่า เอฟ ซี ไปจับเองเด้อเพิ่นว่า เลขเพิ่นก็มีซ้ำนี่ค่ะ มีวิ่งห้าแล้วก็แปดแล้วก็หนึ่ง แล้วก็มีเลขสามตัวเจ็ดแปดห้าแค่นี้ค่ะ เป็นบนเพิ่นว่า จับเองเลขก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ เอาไปจับเองก็ เจ็ดแปด น่าจะว่าแปดห้า นี่จะเจ็ดห้าก็ได้ค่ะ วิ่นเอาอยู่ในสามตัวนี่แหละค่ะ เพิ่นบ่จับให้เพิ่นว่าเพิ่นจับบ่ค่อยแม่น ที่เอาไปพิจารณาแล้วก็จับเองเลยเพิ่นว่า เป็นเพื่อนบ้านตำลาวของช่างรุ้ง วันที่ยี่สิบ ต.ค หกแปดค่ะเพิ่นให้มาแต่เช้าเลยมื้อนี้ ให้มาแต่เช้าสิได้เอาไปพิจารณาวิเคราะห์ดีๆแต่เนิ่นๆนะคะ ว่าน เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้ช้า <laughs> ของอาจารย์อิฐให้จนว่าสิหกโมงมาค่ะจังได้ลง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ว่าให้ช้าเกินไปขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดโชคหมานนำอาจารย์ใดหรืออยากสนับสนุน อาจารย์ใดหรือว่ามีโชคมีลาภกับเพิ่น ก็ติดต่อแม่ตุ๋ยมาได้เด้อค่ะเบอร์โทร ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดสี่แปด หรือว่าจะ ไอ ดี ไลน์ก็ได้เด้อค่ะแอดไลน์มาก็ได้หนึ่งเก้าสี่ แปดแปดแปด เอ เล็ก ตุ๋ยจะลงในคลิปให้เด้อค่ะถ้าอัน ถ้าลืมอ่านบ่ทัน จดบ่ทันก็สิลงในคลิปให้ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะค่ะมัน มีแค่นี้เอาไปจับเอง เมื่อวานนี่ก็ไล่ลงผู้เดียวจักบ่จักอาจารย์มีแต่ลาวอ้อยต้อย หมอรวยเพิ่นก็ บ่ทันแล้ว งานเพิ่นอยู่ค่ะ แล้วงานก็ได้จะได้ไปถ่ายนำกันคือเก่าค่ะ ทีมงานเดียวกันคือเก่า ช่วงนี้แม่ตุ๋ยก็ สายเดียวเดินเดียวผู้เดียวค่ะ เพิ่นยากงานเพิ่น หลังจากแล้วงานเราก็สิได้มาถ่ายนำกันคือเก่าค่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์ มาเด้อค่ะเห็นชอบแบบใด คอมเมนต์มาจะได้แก้ไข แนวทางว่าเป็นแบบใดหรือแบบใด เพิ่นให้ไปจับเองเด้อค่ะ จับคู่เองของ ช่างรุ้ง เพื่อนบ้านตำลาว ให้มาเร็วแล้วเขาจะได้ เอาไปวิเคราะห์ แต่เนิ่นๆค่ะให้ช้าให้เร็วแล้วก็ เอฟ ซี บางคนก็ส่งของอาจารย์อิฐมาลงคลิปเมื่อวาน ซื้อไปแล้วไม่ทัน เอฟ ซี ว่า ให้หกโมงเนาะค่ะเมื่อวานนี่แหม หมอรวยส่งมาแม่ตุ๋ยก็บ่ได้เบิ่งไลน์เนาะค่ะ โทรไปเพิ่นมาส่งให้แล้วส่งให้แต่โดนแล้ว มันก็บุญเนาะจักของอาจารย์ใดเป็นของอาจารย์ใดเนี่ยไล่ลงบักหลายเมื่อวาน มีแต่เลขลาวอ้อยต้อยค่ะ มื้อนี้ก็สิมาคอยทยอยไล่ลงแต่เนิ่นๆมันจั่งสิบ่ได้ จังสิบ่ได้ยากฮอดมือออกมาไล่ลงเทียเดียวมันวุ่นค่ะมันวุ่นวายเลย เสียงรถเด้อค่ะส่วนรถสิบล้อขนหินเขาเจ้าเฮ็ดถนน วุ่นๆอยู่เสียงรบกวนขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ จะไล่ลงแต่เนิ่นๆ เอฟ ซี ก็ได้สิได้ไปซื้อทัน ก็ได้ไปวิเคราะห์แบบบ่ได้ฟ้าวได้เร่งเนาะค่ะ อันให้มือเดียวกันพร้อมกันหลายๆอาจารย์นี่มันวุ่นวายเลยค่ะ จะได้ไล่ลงติดๆกันเลยทีๆกันเลยมันบ่ดีปานใดค่ะแม่ตุ้ยก็สิคอยทยอยลงมันออกวันที่ยี่สิบก็สิมีเวลาอีกหลายมื้ออยู่ดอกค่ะ ของอาจารย์ใดแน่ก็สิคอย เอามาไล่ลงเป็นคลิปๆไปเนาะค่ะ จะบ่ได้ไปลงพร้อมกัน กองอยู่มือเดียวกันคือเมื่อวาน วุ่นวุ่นเลยน่ะ จนตาเปียกเมื่อวานแม่ตุ้ยก็ได้เมื่อมือเมื่อเว้น จนฮอดหกโมงไล่ลงมาทันแล้ว ค่ะสรุปเลขของช่างรุ้ง เพื่อนบ้านตำลาวค่ะมื้อนี้ให้มาแต่เช้าเลยมา เพิ่นสิไปเฮ็ดงานเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็เลย ส่งมาให้แต่เช้าเลยค่ะ ช่างรุ้ง วิ่งห้ากับแปดกับหนึ่ง เลขสามตัวเจ็ดแปดห้า เน้นบนอย่างเดียวเพิ่นว่า ให้ เอฟ ซี ไปจับเอาเอง ช่างรุ้งจับบ่แม่นเพิ่นว่า ให้ เอฟ ซี จับเองเด้อว่าซั่นว่า ให้มาบ่นั่นล่ะค่ะสามตัวโคโลเลยแล้วก็มีเลขวิ่ง มีห้ามีแปดมีหนึ่ง สามตัวก็เจ็ดแปดห้าบนอย่างเดียวเพิ่นว่า เอาให้เฮงๆปังๆแก้มือใหม่ค่ะ ของวันจันทร์ที่ยี่สิบ ให้ปังให้เฮงให้มีโชคมีลาภซื้อตัวใดก็ให้ถูก ภายในนี่ของช่างรุ้งนี่ โชคโชคมั่นมาน กับช่างรุ้งเพื่อนบ้านตำลาวนะคะ สวัสดีค่ะ